เอาอารมณ์คือว่าเข้าไปน้ำอ่ะ
เอากล้องดิ
นี่นี่ถือให้อีกตัวนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาที่สองได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวพี่ถือให้
จี้ถือกล้องบอก
นะ
เอาขยับเข้าไปอีกเขาคือบอก acting เจ้าของอ่ะ เออมันเห็น acting เจ้าของเด้
ได้ตั้งกล้องอันเดียวสิแหม่
หูกล้องคือไก่เลยมาแป้งเอามันจะสิเห็นผู้เบิร์ดแล้วเนาะ
เอาเข้ากับบังจะตกเลยเนี่ย
อย่าบังอย่าบังซ้ายขวาเลย
อันนี้เอาไหม
งั้นงั้นก็ยืนยืนยืนซ้ายยืนขวาไปอ่ายืนซ้ายยืนขวาไป
พี่มาลุยพี่มาลุยขยับขยับ
สวัสดีครับตอนนี้หนึ่งอ่าสี่พันเก้าร้อยท่านนะครับที่เข้ามาลุ้นกัน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา ชายหรือหญิงชายหรือหญิงชายตอนนี้ตอนนี้ฝั่งหญิงเทกันมาเยอะมากนะฮะ ฝั่งนี้ฝ่ายชายมีอยู่สองหน่อนะฮะสองหน่อมีอยู่สองหน่อนะฮะ คุณมั่นใจแค่ไหน
มันมากร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์มัน คือคนที่บ้านน้อยแต่คนทางบ้านโคตรเยอะ
ตอนนี้ห้าพันหก ห้าพันเจ็ดแล้วจ้ะตอนนี้ ห้าพันเจ็ดร้อยคนนะ
จะเอาเล็บ
ลุ้นลุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เอาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาทำไมไม่มีอันอันนี้เจาะบอก
หาเข็มไหมหาเข็มเจาะไหม
นี่นี่ซ้อน
ซ่อมซ่อมไงซ่อมเจาะเอาซ่อมเจาะซ่อมเจาะ นี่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  นี่เลย
ดีใจร้ายจนลืมกดนั่นล่ะ
สวัสดี หกพันห้าร้อย คนด้วยนะครับ มา หกพันหก แล้วนะ หกพันหกร้อย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับชายหรือหญิง
แม่หนาวหนาว
ชายหรือหญิงฝั่งนี้ผู้หญิงนะจ๊ะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงนะฮะ
ผู้ชาย
ผู้ชายมีอยู่สองท่าน สองหน่อ
ก็ต้องตกลงกันก่อนพันหนึ่งมันพัน
คนละหนึ่งพัน
หญิง
คนละหนึ่งพันนะคะ
มีแต่บอกหญิงหญิงค่าหญิงค่าหญิงค่าหญิงหญิงหญิงมีแต่หญิงตอนนี้คอมเมนต์บอกมีแต่หญิงอ่ะ
ตกใจเขากูละพันละพันละพัน
ผู้ชายค่ะผู้ชายหญิงหญิงหญิง เดี๋ยวมาลุ้นมาพร้อมกัน เจ็ดพันห้าร้อย คนครับ เจ็ดพันหกร้อย แล้ว
ขอสักพันหนึ่งหมื่นได้ไหมหมื่นได้ไหม
เอาสักหมื่นได้ไหมเอาสักหมื่นมา เอาสักหมื่นมา เอาสักหมื่นมาเอาสักหมื่นมา ตอนนี้ แปดพันหนึ่ง แล้วครับ
เย้
มา แปดพันหนึ่ง แล้ว
เย่ปุ๊บเสียบปึ๊บปึ้งพอดีเลย
เอาละลุ้นกัน
ยัดไปบอกเขาคุณตาย
แปดพันเก้าร้อย แล้วตอนนี้
ใจเต้นมาค่ะ
ลุ้นกันลุ้นกันจะชายหรือหญิงจะชายหรือหญิงจะชายหรือหญิง คุณแม่คุณคุณแม่ตอนนี้ เก้าพันสองร้อย แล้ว อ่าเอาให้หมื่นเอาให้หมื่นเอาให้หมื่น เก้าพันสี่ร้อย แล้วตอนนี้
อยู่อยู่ในไลฟ์ใครรู้ผู้หญิงเยอะไหม
ตอนนี้ผู้หญิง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  ผู้หญิงเยอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
คุณแม่บอกผู้หญิง สองหน่อฮะตอนนี้สองหน่อ
เรารวยเรารวยก่อนล้าน
อ้าวหนึ่งหมื่นแล้วจ้า
นี่จับเลย
เอาแล้วนะ พร้อมแล้วนะ
ผู้หญิง
เฮ้ย ผู้ชาย ผู้ชาย
มันจะปิดตำนานเมื่อลับแล้วบอกแล้วใช่ไหม
เอ๊ะผู้ชายอ่ะ
หมดร้อยอ่ะ
อันนี้ก็ได้มีสูตรแค่ว่าอยากได้อยากได้ร้านผู้หญิงอยากได้ร้าน
เอ๊ะ
อันนี้ถ้าหญิงก็ได้แต่ว่า
โอ้
ถ้าใครเปลี่ยนใจซะ
เดี๋ยว ยังไงฮะยังไงผู้นำผู้นำฝ่ายหญิงว่าไงฮะ
ผู้นำฝ่ายหญิงคิดว่า
ผู้นำฝ่ายหญิงคิดว่าไงฮะ
คิดว่าชัวร์แล้วทำไม
ผู้ใดเถียงป้ามันบัดนี้ไผกล้าเถียงป้ามัน
หนึ่งหมื่นสองพัน ท่านอยู่ในกลุ่มนี้นะครับนะ TikTok นี้นะครับ ดีใจด้วยดีใจด้วยนะคะ ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย สมใจอาโลฮะ
บ้านที่ไม่เคยมีผู้หญิงมันจะเป็นผู้ชายก็บอกแม่แล้ว
บ้านที่ไม่เคยมีผู้หญิงมันจะเป็นผู้ชายว่าผู้หญิงแล้ว
บ้านที่มีผู้หญิงมันจะได้ผู้ชายปิดตำนาน
เป็นยังคู่บอกคือสรุปคือผู้ชาย
เดี๋ยวก็คือว่า
แล้วคุณพ่อก็ทายถูกด้วยนะ
คุณ
คุณพ่อก็ทายถูก
นี่รู้มาก่อนไหมเนี่ยคุณพ่อรู้มาก่อนไหมเนี่ย
รู้เลยไม่ต้องบอก
อ่ารู้แต่ไม่ได้บอก
ได้ทายผู้ชายมาตั้งแต่แรก
รู้พร้อมกันหรือเปล่า
อ๋อ
รู้วันนี้พร้อมกันเลย
รู้วันนี้พร้อมกันเลย
พ่อเป็นผู้ชายเป็นหลักตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่แต่ว่าปีมังกรอ่ะปีมังกรเป็นผู้ชายเลิศมาก
เขามั่นใจไง เขามั่นใจ เขามั่นใจว่าผู้ชายแน่นอน
เล่าให้ฟังคือหนูอะไปลาวใช่ป่ะแล้วหนูนอนแล้วหนูฝันเมื่อคืนนี้ฝันเห็นพญานาค